ตำรวจภูธรเมืองจังหวัดนครพนมเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกำแพงบ้านที่บ้านโพนสวรรค์หมู่ 18 ตำบลคำเตย ทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 คน คือนายสุรศักดิ์ หัสสา อายุ 42 ปี จากการตรวจสอบพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีขาว ทะเบียนกค 5249 นครพนม ด้านหลังรถชนกำแพงบ้านพังเสียหายกว้างกว่า 3 เมตร และรถยังทะลุไปชนกำแพงอีกฟากของถนนภายในซอยหน้าบ้าน โดยพบศพนายสุรศักดิ์ถูกรถชนอัดติดกับกำแพง นางสาวจุฑารัตน์ บางดี อายุ 28 ปี ภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าว่า เธอเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุเพื่อไปฝึกขับรถ ระหว่างถอยหลังออกจากบ้าน ได้เกิดตกใจเหยียบเบรกแต่กลับไปเหยียบคันเร่งแทน ส่งผลให้รถถอยชนสามีที่ยืนอยู่ด้านหลังเสียชีวิตและกำแพงพังเสียหาย โดยรถคันนี้เป็นรถมือสอง ซึ่งสามีเป็นผู้ซื้อให้เธอไว้ใช้ หลังเดินทางกลับจากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีประมาณ 3 ปี แต่เธอยังขับรถไม่เป็นและขับรถเป็นครั้งแรก แต่ก็เกิดอุบัติเหตุชนสามีเสียชีวิต สร้างความเสียใจให้กับเธอพร้อมกับครอบครัว